ต่อจากนี้ จะไม่เจอกันทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะ ขอบคุณทุกๆรอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะ ขอบคุณทุกช่วงเวลาดีๆ ที่มีให้กันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เพื่อน
เสียงดนตรีที่คุ้นเคย กับความรักที่ล่วงเลยจากกันไป เก็บภาพรอยยิ้มซ่อนรอยน้ำตา ไว้ในบทเพลงที่ยังเพราะและสวยงาม ของเรา เหตุการณ์ที่เราสองต้องจากกัน ยังจดและจำวันนั้นไม่ลืมเลือน ผ่านมานานนานความเจ็บช้ำยังไม่จาง วันวานยังคงหัวในใจหาย วันนี้บังเอิญเจอเพลงปลอบเธอ เพลงที่เราใช้แทนความรักมีกัน เธอร้องให้ฉันฟัง ในวันสำคัญเสียงเพลงยังคงย้อนให้คิดถึงอ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้อง ยังคงรังในตัวฉันไม่ไปไหน เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตาเมื่อวันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันไหนตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดัง โปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อ้อมกอดที่เคยคุ้น สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง บทเพลงที่เธอเคยร้องยังคงรักในตัวฉัน ไม่ไปไหน เปิดฟังเพลงรักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดมันให้ดังปิดบังเสียงของน้ำตาเมื่อวันและเวลาไม่อาจย้อนคืน หากวันใดตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงนี้ยังรอเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกหากวันใดตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงดังโปรดมองที่ฉันส่งยิ้มให้กันเพลงรักของเรานั้นยังสวยงามกลับมาได้ไหมเธอ
ข้าพเจ้าไม่เคยคบเพื่อนที่เงิน เพราะข้าพเจ้าและเพื่อนไม่มีเงิน
จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายช่างโชคดี
ที่ไหนไม่ว่าไกลไกล ก็ไปกับเธอไม่หวั่น ก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจ มันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาที
ใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย หากมองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไป มันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกัน มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพูดอำลาครั้งสุดท้ายนะครับ ก็อยากจะขอโทษเพื่อนๆนะครับ ที่ทำนิสัยไม่ดีใส่บางที แล้วก็แกล้งบางที แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่แบบว่าใจดีกับผมมาตลอดทั้งสามปีเลย
สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยากจะมาบอกว่า ถ้าจบม สามอะนะม สี่ก็จะไม่เจอกันแล้ว อยากจะบอกว่าคิดถึงมากนะ ขึ้นม สี่ไปไว้มาเจอกัน บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่ คอย ช่วยเหลือกันเวลาทำงานในห้อง แล้วก็ขอโทษบางคนที่ชอบตะโกนใส่หรือว่าดุหรือว่าด่าอะไรก็แล้วแต่
ก็ขอบคุณ นัทครับที่ช่วยสอนภาษาอังกฤษให้ผม แล้วก็เลเน่ แล้วก็ ไอซ์แพรวา ที่ช่วยเรื่องงานหอม
พวกนาย พวกนาย เราก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะ อืม ผ่านอะไรกันมาเมื่อยมาเฮ้ย มาเยอะ ลาก่อนว่ะ
อยากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมัธยมที่ดีมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนไปตามทางที่ตัวเองเลือกไว้ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน
แยกย้ายกันไปเติบโตในทางที่ดี แล้วก็ถึงจะมีแต่พวกอวดอุบาทไม่ค่อยทำอะไรในชีวิตก็เถอะ นั่นแหละ แล้วก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณที่ทนกันมาจนถึงตอนนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ หนึ่งสิบ ก็จะจบมสามแล้ว ก็ไม่ไม่มีอะไรพูดแล้วก็ก็ขอบคุณทุกคนที่ ไม่ไม่ได้เกลียดผมเพราะว่าก็น่ารำคาญนิดหน่อยในห้อง
ไม่เอาแบบเศร้าเดียวครับ น่าจะให้กำลังใจว่า มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่ปีเดียวกันครับ แต่ว่า ผมก็จะขออวยพรให้ทุกคนแยกทางไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีขึ้นนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการจบม สาม
ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการสอบเข้าโรงเรียนอื่น หรือว่าย้ายไปโรงเรียนอื่นนะครับ อย่าลืมคิดถึงกันนะ
อยากขอบคุณทุกคนที่ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็อยากขอโทษ ธันวาที่บางครั้งอาจจะวีนใส่บ้างเวลาที่มาวอลแวร์เวลาเรียน
ขอให้โชคดี ขอให้ ไปทางที่ดีนะครับ เพื่อนๆ รักทุกคน
I um, <laughs> sorry. I liked everyone and uh, because um, everyone's kind and friendly. I'm very happy.
อยากขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อยากขอโทษที่บางครั้งอาจจะวีนเยอะไปหน่อย แล้วก็ ขอให้โชคดีในเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะจ้ารักเพื่อนๆทุกคนถึงจะวีนเยอะ
ก็ขอบคุณเพื่อนทั้ง ห้าหกคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ก็มีความสุขมากๆที่ได้หัวเราะด้วยกันทุกวันได้ใช้ชีวิตด้วยกันทุกวัน แบบทำ activity นู่นนี่นั่นด้วยกัน ก็ ก็รัก แต่ว่าก็ไม่รู้จะแสดงออกยังไง ก็มีใจหายเล็กๆ
ดีเพื่อนๆ ขอบคุณนะที่เราได้เจอกันแล้วเราก็ได้เรียนด้วยกันมาตลอดหลายปี ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมในปีนี้นะครับ
เวลาผมเศร้าเพื่อนจะมาประคมผม พอผมดีใจเพื่อนก็มาให้ความกำลังใจให้ผม แล้วผมก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ทำให้ผมมีชีวิตสุขสันต์
ที่คอย support แล้วก็อยู่กับผมมาตลอด ทั้งไตตัน ทั้ง นายก และเพื่อนทุกๆคนเลยนะครับผม โดยเฉพาะเต็งหนึ่งนะครับผม ขอบคุณที่มากวนผมเวลาที่ผมอยู่ในห้องทำให้ผมรำคาญนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมจะได้มีสีสันในชีวิตนะครับผม
สามสี่ปีก็ขอบคุณที่เล่นด้วยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากๆ แล้วก็อยากจะขอโทษคนที่เคย นี่เคยด่า แล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายหรือแบบว่าจกจุดที่ไม่ควรจกของเพื่อนหรือว่าก็ไม่ได้อยากจะตบหรอก แต่ตอนนั้นก็อยากตบอยู่ แต่ตอนนี้ก็ขอโทษแล้วไงก็ จอๆกันนะ
ขอโทษเพื่อนที่เล่นแรงใส่พูดคำหยาบใส่ แล้วก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันจนจบม สาม ขอให้ติดที่เรียนที่อยากเรียน แล้วก็มีความสุขมากๆขอบคุณครับ
อีกไม่กี่วัน ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ยี่สิบสาม วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ขอให้ทุกคนคิดถึงกันบ้างนะ ทักมาบ้าง แล้วก็ขอให้โชคดีกับโรงเรียนใหม่ หาเพื่อนใหม่นะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆ ก็ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว เราจะบางคนก็จะจากกันแล้ว ขอให้ทุกคนเดินตามเส้นทางของทุกคนอย่างมุ่งมั่น แล้วก็ขอบคุณที่รู้จักกันมาตลอด สาม ปี
สวัสดีครับทุกคนผมโยนะครับ ก็อยากขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่อยู่กับผม จนจบม สาม เนาะ ก็ นายกนินโยนินตั้งใจอะไรเงี้ยครับ สู้ๆครับไปทางที่ชอบก็นินโยไปฟุตบอลนายกไปกอล์ฟก็ขอให้ทำตามฝันนะครับ บ๊ายบาย
This is for you. You have made my life demonstrably worse. In fact, I do not know how my life could be going worse since I've known you. But you are still a very great friend of mine, and I wish you the best over the course of your career.
ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคน ที่แผนกนี้แล้วผมรู้สึกดีใจภูมิใจกับเพื่อนๆทุกคน และผมชอบ ที่ว่าอยู่กับใครแล้วมันสนุก เป็นเพื่อนกันได้ง่าย แล้วก็เล่นด้วยกันบ่อยหัวเราะ สนิทกันคุยกัน
ตีค่าพละสิบแล้วก็ไม่สูงไม่สูงกว่าผมหรอก ขอให้โชคดีกับอ่าม สี่ครับ
Hey guys, I just want to say I appreciate everybody who's been my friend. Everybody was so kind to me. You guys are all good friends. I wish to see you when you're older, when you're all successful. Except you, Glomsky.
อยากขอโทษ ปังปอนที่ บางทีก็แบบว่า คือปกติก็คุยกันแรงอยู่แล้ว แต่ว่า อาจจะแบบว่าใช้แบบว่าอันที่มันแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกัน แล้วก็สุดท้ายอยากให้ เพื่อน อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วเพื่อนในห้องก็ ขอให้กลับมาเจอกันใหม่นะ
สวัสดีทุกคน คืนนี้เสียดายมากที่ไม่อยู่กับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆก็ enjoy กับค่ำคืนนี้ สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนก็คือ ช่วงเวลาที่ผ่านมามีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็ ขอโทษที่ทำตัวปัญญาอ่อนบางที แล้วก็ทำตัวน่ารำคาญขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า ดีใจอะที่ได้เป็นเพื่อนพวกมึงบางทีกูแบบรำคาญพวกมึงบ้าง ตีบ้างโดยเฉพาะแผ่นดินนะครับมีเลย และคนที่อยากขอโทษมากที่สุดก็คือธันวาบางทีที่เผลอพูดจาแรงๆหรือไม่ก็พูดไม่คิด แล้วทำให้มึงเสียใจกูขอโทษนะบางทีกูไม่ทันคิดจริงๆกูรักมึงนะเพื่อน สู้มา คืนเงินกูด้วย
แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้น วันที่เราได้พบกันใหม่